สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระกนิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกัน4พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์วัดแหลมและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านาย5พระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่โดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายทั้งยังทรงสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถพระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรรวม104รูป จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สอง วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นบนพื้นที่สวนกาแฟที่รกร้างซึ่งทรงซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พร้อมทั้งกำหนดลักษณะขนาดของอาคารและเครื่องตกแต่งสถาปัตยกรรมด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลตามโบราณราชประเพณีและเพื่อพระราชอุทิศถวายแก่พระสงฆ์คณะธรรมยุติกานิกายโดยเฉพาะ ได้พระราชทานนามว่าวัดราชประดิษฐ์สถิตธรรมยุติการาม ทรงนิมนต์สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสาปุสะเทโว สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ขณะทรงดำรงสมณศักดิ์พระศาสนโสพลสาปุสะเทโว จากวัดบวรนิเวศวิหารมาเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์สิ่งชำรุดทรุดโทรมทั้งวัด และเขียนจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วแบ่งพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช บรรจุลงในกล่องศิลา แล้วเชิญไปประดิษฐานไว้ในพระพุทธอาสน์ของพระพุทธสีหังคปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างกรมศิลปากรรื้อเรือนไม้สองหลังที่ชำรุดสร้างเป็นปราสาทยอดทรงปรางแบบขอมสองหลังแทน ตั้งอยู่บนฐานไพทีด้านตะวันออกและด้านตะวันตกของพระอุโบสถ ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญอาทิพระวิหารหลวงหรือพระอุโบสถ ฝาผนังโดยรอบมีจิตรกรรม ฝาผนังเทพยดาด้านเมฆ ภาพพระราชพิธี 12 เดือน และภาพการเกิดสุริยุปราคา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช นอกจากนี้มีพระพุทธรูปจำลองประดิษฐานบนบุษบกองค์เล็ก อาทิ พระพุทธชินราช และพระพุทธชินสี หอไตรเป็นปราสาทยอดปรางทรงเขมร หน้าบันของซุ้มประดับด้วยปูนปั้นนูน เป็นภาพพุทธประวัติตอนประสูติและเสด็จดับขันธปรินิพพาน ใช้เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ธรรมต่างๆ ศาลาทรงไทยใช้เป็นศาลาธรรมสภาแสดงปาฐกถาธรรมทุกๆก่อนวันธรรมสวนะ หอระฆังรูปทรงคล้ายมงกุฎมีลวดลายศิลปะแบบไทยประดับด้วยชามจากประเทศจีนนำมาตัดติดสีต่างๆ ปัจจุบันมีพระพรหมวชราจารย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา 26 รูป สามเณร 7 รูป ก่อนเสด็จกลับทรงวางพวงมาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ณ ปราสาทพระบรมรูป ซึ่งเป็นปราสาทยอดปราง เป็นรูปพรหมพักตร์ ซุ้มหน้าบันตกแต่งลายปูนปั้นภาพนารายณ์บรรทมสินธุ์โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชขึ้น ในพระราชอิริยาบถประทับยืนขนาดเท่าพระองค์จริง